ในโลกที่เต็มไปด้วยอัตลักษณ์สุดแฟนตาซี ที่ใครๆก็สามารถใช้พลังวิเศษได้ ยกเว้นคุณคนเดียวที่ดันมีอัตลักษณ์เหมือนเต่าคลาน หรือแย่กว่านั้นไม่มีอัตลักษณ์เลย วันนี้เราจะมาคุยแคะแกะเกาเรื่องราวของฮีโร่ที่แทบจะไม่มีใครรู้จักในโลกของ My Hero Academia ภาคหลัก เขาไม่ใช่มิโดริยะ ไม่ใช่บาคุโก และไม่ใช่แม้แต่เดนกิคามินาริ ผู้ที่ใช้พลังแล้วสมองช็อต ขอเตือนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าคลิปนี้มีเนื้อหาที่สปอยเรื่องราวสำคัญ ของมังงะเรื่อง My Hero Academia ภาค Vigilante ถ้าใครยังไม่ได้อ่านและไม่อยากโดนสปอย แนะนำให้ไปดูหรืออ่านก่อนนะครับ แต่ถ้าใครไม่กลัวสปอย หรืออ่านมาแล้วก็ลุยกันต่อได้เลย ลองจินตนาการดูนะครับว่าในโลกที่ฮีโร่เก่งๆ แทบจะเดินชนกัน ตึกถล่มทุกวันจากพลังระดับ rank S แล้วอยู่ๆ ก็มีคนหนึ่งที่อยากเป็นฮีโร่สุดใจ แต่ดันมีอัตลักษณ์ที่โคตรจะติ๋ม เหมือนพลังของคนที่เกิดมาเพื่อเป็นคนธรรมดาเท่านั้น เขาจะไปทำอะไรได้ จะไปช่วยโลกได้ยังไง จะไปช่วยใครกี่โมง เรื่องราวของเขาคนนี้มันเป็น beyond จริงๆ มันคือมหากาพย์ของผู้ที่ไม่ถูกเลือกที่ดันก้าวขึ้นมาเป็นความหวังของคนไร้เงา เขาคือไฮมาวริโคอิจิ หรือที่วงการใต้ดินรู้จักกันในนาม The Crawler หรือมีน้ำใจแมน อีกชื่อก็เหนื่อยยากแมน ใครที่เคยคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรพิเศษ ดูคลิปนี้จบแล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปดำดิ่งสู่โลกใต้ดินของฮีโร่เถื่อนกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าทำไมเขาได้ชื่อว่า The Crawler เราต้องมาทำความรู้จักกับโคอิจิกันก่อนครับ หนุ่มหน้ามนคนนี้เป็นแค่นักศึกษามหาลัยสุดแสนจะธรรมดาที่มีชีวิตที่โคตรจะเรียบง่าย ไม่มีอะไรหวือหวา ยกเว้นอย่างเดียวคือ เขาคลั่งไคล้ออไม้มาก ระดับโรคจิต ใส่เสื้อฮู้ดลายออไม้ไม่ว่าร้อนหรือหนาว ถ้าน้ำท่วมโลกก็ยังคงใส่ ความฝันสูงสุดของเขาก็เหมือนเด็กทั่วไปในโลกของ My Hero คือการเป็นฮีโร่ แต่ความจริงก็ฟาดหน้าดังเพลง เพราะอัตลักษณ์ของเขาคือ Slide and Glide ซึ่งฟังดูเหมือนจะเท่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือการปล่อยแรงผลักดันออกจากฝ่ามือและเท้า เพื่อสไลด์ไปข้างหน้า แค่นั้นแหละครับ ตอนแรกมันแค่สไลด์ได้ ไม่มีเบรกด้วยซ้ำ และความจริงที่ฟาดหน้าอีกครั้งดังเพลง ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ พอจะเข้าโรงเรียนฮีโร่ชื่อดังอย่าง UA แต่เพราะเขาไปสอบไม่ทัน ในวันสอบสำคัญ เขาเจอเด็กกำลังจมน้ำเลยรีบเข้าไปช่วย จนตัวเองไปสอบไม่ทัน ฮีโร่ในชีวิตจริงก็อย่างนี้แหละครับ มันเลือกเวลาเกิดเหตุไม่ได้ แต่ถึงจะไปสอบไม่ทัน โคอิจิก็ไม่ทิ้งนิสัยคนดีของเขา เขาจะคอยช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ อย่างการเก็บขยะข้างทาง ช่วยหาสัตว์เลี้ยง หรือช่วยคุณยายที่ทำกระเป๋าสตางค์หล่น แล้วก็สไลด์ตามไปคืนด้วยความเร็วระดับจักรยาน ชีวิตเขาก็วนเวียนอยู่กับการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละครับ แต่แล้วชีวิตอันแสนสงบสุขของโคอิจิก็ต้องเจอจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เขาได้พบกับสองสุดยอดตัวป่วนแห่งโลกใต้ดิน คนแรกคือ Knuckle Duster ฮีโร่เถื่อนสุดเก๋าที่ดูจะหาเรื่องไปทั่ว กับสาวน้อยสุดจี๊ดอย่าง Pop Step ที่มีอัตลักษณ์สุดเฟี้ยว การพบกันครั้งนี้มันเหมือนการเปิดประตูสู่โลกอีกใบที่โคอิจิไม่เคยรู้จัก นัคเคิลดัสเตอร์ที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวโคอิจิก็ชวนเขาเข้าสู่เส้นทางของ Vigilante หรือฮีโร่เถื่อน นี่คือการเป็นฮีโร่ที่ผิดกฎหมาย เสี่ยงโดนจับ เสี่ยงโดนซ้อม เสี่ยงโดนไล่ออกจากการเป็นติ่งออไม้ อันนี้เขาคิดเอง ตอนแรกโคอิจิก็ลังเลสุดๆแหละครับ ใครมันจะอยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเรื่องผิดกฎหมายแบบนี้ แต่เมื่อเขาเห็นว่าในโลกที่เต็มไปด้วยฮีโร่มืออาชีพ ยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีใครสนใจ และมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วน หัวใจอันบริสุทธิ์ของคนดีอย่างโคอิจิก็ชนะทุกสิ่ง เขาตัดสินใจก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้ และได้ฉายาใหม่ที่โคตรจะเท่มั้ง นามว่า The Crawler ชีวิตการเป็นวิจิรันเต้ช่วงแรก โคอิจิยังใช้พลังไม่คล่อง สไลด์ไปชนนู่นชนนี่ตลอด เหมือนคนหัดเล่นโรลเลอร์เบลดครั้งแรกแล้วเบรกไม่ได้ เขาต้องเรียนรู้ทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์ ทั้งการต่อสู้ การเอาตัวรอด และที่สำคัญคือการเบรก จนกระทั่งมีฮีโร่คนหนึ่งที่มาสอนเขาเรื่องการควบคุมอัตลักษณ์อย่างถูกวิธี บอกเลยว่าหลังจากนั้นโลกของโคอิจิก็เปลี่ยนไป ชีวิตวิจิลันเต้มันกดดัน และความกดดันมันมักจะสร้างเพชร โคอิจิต้องเผชิญหน้ากับวายร้ายสุดอันตรายมากมาย ตั้งแต่พวกใช้ยาปลุกอัตลักษณ์ทริกเกอร์ที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นสัตว์ประหลาดวิปลาสไปจนถึงวายร้ายสุดกวนประสาทอย่างราชินีผึ้งที่พยายามควบคุมจิตใจคน ในสถานการณ์ความเป็นความตายแบบนี้แหละครับ ที่อัตลักษณ์ Slide and Glide ของโคอิจิก็เริ่มเผยศักยภาพที่แท้จริงออกมา จากที่สไลด์ได้แค่ความเร็วจักรยาน ก็เริ่มสไลด์ได้ระดับพริบตาเดียว แถมยังควบคุมทิศทางได้ดีขึ้น มันเหมือนเกมที่เราเล่นตัวละครกากๆมาตลอด แล้วจู่ๆก็ปลดล็อก skill ลับที่โคตรโกง และนี่คือจุดพลิกผันที่แท้จริง ในช่วงเวลาที่คับขันที่สุด โคอิจิสามารถลอยตัวและบินได้ชั่วคราว เขาไม่ได้สไลด์อย่างเดียวแล้ว จู่ๆก็บินได้เฉย ซึ่งมันเป็นความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเขามาตั้งแต่เกิด แต่โดนแม่ของเขากดทับเอาไว้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก โคตรพลิกล็อก การค้นพบความสามารถนี้เหมือนเป็นการเฉลยปมในอดีต และเปิดประตูสู่การเป็นฮีโร่บนฟากฟ้า แต่ความปั่นป่วนยังไม่หมดแค่นั้นครับ เขายังปลดล็อกท่าไม้ตายใหม่ที่ชื่อว่าชูตี้โกแบลมหรือในเวอร์ชั่นมังงะไทยจะเขียนว่า KGD มันคือการปล่อยแรงผลักดันออกมาให้กลายเป็นพลังเหมือนกระสุนโจมตี จากคนสไลด์ได้กลายเป็นคนยิงพลังได้แล้ว และยังพลิกแพลงใช้มันในการป้องกันได้ด้วย แถมยังมีท่าไม้ตาย การหลบหลีกแบบก้มกราบที่เหมือนจะขำๆ แต่เอาจริงแล้วเป็นท่าที่ช่วยชีวิตเขามานักต่อนัก หลังจากที่อัตลักษณ์พัฒนาไปไกลขนาดนี้ โคอิจิก็ไม่ได้เป็นแค่มีน้ำใจแมนอีกต่อไปแล้วครับ เขาได้กลายเป็นสกายครอว์เลอร์และมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับฮีโร่มืออาชีพสุดติสอย่างกัปตันเซเลบริตี้ที่ดูเหมือนจะชอบโชว์เหนือมากกว่าการต่อสู้ การจับคู่ของสองคนนี้ก็สร้างเสียงหัวเราะได้ตลอดครับ เพราะกัปตันเซเลบริตี้จะดูอลังการงานสร้าง ส่วนโคอิจิก็ยังคงความเรียบง่าย และเป็นคนดีในแบบของเขา แต่ชีวิตการเป็นฮีโร่เถื่อนก็ยังคงเต็มไปด้วยอันตราย โคอิจิต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา นั่นคือ Number 6 villain ที่โฉดชาติชั่วชัชวาล เก่งกาจและเจ้าเล่ห์สุดๆ การต่อสู้กับ Number 6 นี่แหละครับ ที่ทำให้เราต้องลุ้นจนตัวโก่ง เพราะโคอิจิไม่ได้มีพลังโจมตีที่รุนแรงเท่า แต่เขาต้องใช้ไหวพริบพลิกแพลง การควบคุมอัตลักษณ์ที่แม่นยำ และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องผู้บริสุทธิ์ในการเอาชนะศัตรู เหมือนดูมวยรุ่นเล็กที่สู้กับรุ่นใหญ่ แล้วคนดูต้องบีบมือเชียร์จนนิ้วล็อก การเดินทางของโคอิจิแสดงให้เห็นว่าอัตลักษณ์ของเขาไม่ได้แข็งแกร่งตั้งแต่แรก แต่เขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ไม่ได้ฝึกฝนแบบฮีโร่มืออาชีพ แต่เป็นการเอาตัวรอดและทำเพื่อคนอื่น มันผลักดันให้เขาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบ แต่เขากลายเป็นฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบในแบบของตัวเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของไฮมาวริโคอิจิฮีโร่ที่เริ่มต้นจากความธรรมดา สู่การเป็นตำนานในเงามืดของเมือง เรื่องราวของเขาไม่ได้มีแค่ความตลกและลุ้นระทึก แต่ยังให้บทเรียนที่โคตรกินใจด้วย เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความธรรมดาไม่ใช่ข้อจำกัด ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นที่จะทำความดี ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และที่สำคัญคือกล้าที่จะก้าวออกจาก safe zone เหมือนโคอิจิที่ออกจากบ้านมาเป็นฮีโร่เถื่อน คุณก็สามารถเป็นฮีโร่ในแบบของตัวเองได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีพลังทำลายล้างโลก แค่พลังใจที่ยิ่งใหญ่ก็พอ เรื่องราวของโคอิจิยังสะท้อนให้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งของโลกฮีโร่ที่ไม่ได้มีแค่ฮีโร่ที่ได้รับการรับรองเท่านั้น แต่ยังมีผู้คนธรรมดาธรรมดาที่ตัดสินใจลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ดี แม้จะต้องเสี่ยงแค่ไหนก็ตาม เขาคือแสงสว่างที่ส่องไปถึงผู้คนที่อาจจะถูกมองข้าม ใครที่เคยดู My Hero Academia Vigilante แล้ว อยากแชร์ความรู้สึกเกี่ยวกับโคอิจิ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือใครที่เพิ่งรู้จักเขาจากคลิปนี้ แล้วรู้สึกว่าหมอนี่มันน่าสนใจโคตรๆ ก็อย่าลืมไปตามอ่านมังงะ หรือดูอนิเมะกันนะครับ บอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวัง